ตบโหดไม่สนทีมไหน ทำไมแกร่งขึ้น คิราย กุนซือลูกยางสหรัฐอเมริกา พูดถึงแนวทางหลังอัดไทยยับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมรับฟังกันค่ะ ก่อนรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกกลุ่ม ซี เกมที่ทีมชาติไทยพบกับสหรัฐอเมริกา ที่แอสลาส อารีนา ในเมืองลอช ประเทศโปแลนด์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา โดยผลการแข่งขันปรากฏว่า ทัพนักตบสาวมะกัน ระเบิดฟอร์มสุดโหด ทั้งตบทั้งบล็อก เอาชนะทีมไทยไปได้แบบขาดลอย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด เก็บชัยรวดได้ทั้งสองนัด ซึ่งหลังเกม คาร์ล คิราย โค้ชใหญ่ของทัพวอลเลย์บอลหญิงสหรัฐอเมริกา ได้เปิดใจกับ ยู เอส เอ Volleyball เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทีม ถึงเป้าหมายและฟอร์มการเล่นสุดโหดของพวกเขาในทัวร์นาเมนต์นี้ว่า ผมคิดว่าเป้าหมายของเราคือพยายามเล่นให้ดียิ่งขึ้นในทุกๆแต้มที่เราเล่น เราได้ผู้เล่นตัวจริงที่แตกต่างกันออกไปตลอดปีที่ผ่านมา ทั้งในรายการ Nation League และรายการชิงแชมป์ทวีป เราได้บทเรียนที่สำคัญที่สุดจากทัวร์นาเมนต์เหล่านั้น เราแพ้ในการชิงที่สามกับโปแลนด์ในรายการ Nation League และอีกเกมที่เราแพ้รอบชิงชนะเลิศให้กับโดมินิกันในรายการชิงแชมป์ทวีป มันทำให้เรารู้ว่ามีอะไรต้องปรับปรุงอีกมากมาย โดยแชมป์โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ผิดหวังกับทัวร์นาเมนต์สองรายการก่อนหน้า ตั้งเป้าที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดในการคัดเลือกโอลิมปิก โดยใช้ความผิดหวังเป็นแรงกระตุ้น และสุดท้ายทุกคนในทีมก็ทำผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม เรากำลังมองหาจังหวะและการทำงานกันเป็นทีมที่ดีที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ เราเริ่มต้นได้ดีกับสองเกมแรก เรามีความมุ่งมั่นอยู่เสมอ เมื่อเราเล่นกับทีมที่ยอดเยี่ยมอื่นๆทั่วโลก เรารู้สึกตื่นเต้นกับโอกาสนี้ ความสนุกที่สุดในกีฬาวอลเลย์บอลคือการแข่งขันที่สูสี มันคือบททดสอบและนั่นคือวิธีที่ทำให้เราเติบโตขึ้น ต้องขอบคุณสำหรับโอกาสที่ผ่านมา และเราจะเปิดรับโอกาสมากมายในทัวร์นาเมนต์นี้ กุนซือวัย หกสิบเอ็ด ปีได้ให้สัมภาษณ์ไว้ แล้วเนี่ยนะคะก็คือคำให้สัมภาษณ์จากกุนซือลูกยางสหรัฐอเมริกา โค้ชคิราย ที่ได้พูดถึงแนวทางหลังเอาชนะทีมชาติไทยไปได้อย่างขาดลอย ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้แล้ว มีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีสบายดีเด้อ